ผมเข้าใจ ที่ผมได้เห็น เห็นแล้วก็ชื่นใจ นั่นก็คือผู้คน ได้ร่วมกันขอเปิดงาน ประเพณีสงกรานต์วัดบางปิ้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ บัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ขอบพระคุณครับ พันคุณพันครับอดีตกกตจังหวัด
สวนสุนันทา ความสามารถพิเศษของเธอคือภาษามือ เทควันโดสายดำ และ
ผู้เข้าประกวดโรงพิมพ์เลิศชัยธุรกิจการพิมพ์ของครุ
ค่ะ
ปีนี้ได้บุญนะครับเงินรายได้เราให้วัดนะครับปีนี้จัดใน
สามสิบห้า ยี่สิบสาม สามสิบห้า
ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรน้ำหนัก
อ่าแม่ค้าดอกไม้นั่งหลับแล้วค่ะ ซื้อดอกไม้ได้นะคะ
ความสามารถพิเศษคือเดินแบบ ให้เดินกับกรรมการที่กรรมการไม่เห็น ยี่สิบสองต่อเลยครับยี่สิบสองต่อด้านโน้น ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่เชิญครับ ครับอยู่ทางด้านโน้นครับคณะกรรมการที่นู้นจะได้ยนชมชมนะครับ ให้กัน หมายเลข สามสิบเอ็ดเชิญครับสามสิบเอ็ดถึงสี่สิบครับเชิญด้านหน้าเวทีครับ สามสิบเอ็ด หนึ่งถึงสิบเชิญด้านหลังเลยครับเชิญด้านหลังอย่าไม่ลงนะครับ ด้านหลัง สามสิบเอ็ดเชิญครับด้านหน้าเวทีเลยครับสามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า ด้านหลังเลยครับไปด้านหลังเลยหนึ่งถึงเจ็ดด้านหลังเลยครับ ครับเดินด้านหลังครับสาม เชิญครับ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ เชิญครับสี่สิบเอ็ดวันนี้เลยครับสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดวันนี้เลยครับ ใช่ไหม สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ดใช่ ถึงสี่สิบ สี่สิบเอ็ดวันนี้เลยครับสี่สิบเอ็ดวันด้านหน้าเวที สิบเชิญด้านนี้ครับ เชิญครับ หมุนเลยครับเดินตามเลยครับ เชิญครับ สี่สิบเอ็ดเชิญด้านนี้นะครับ เดินตามมาเลยครับ เดี๋ยวกรรมการ
อันนี้เป็นรางวัลที่สองแล้วค่ะ ถ่ายภาพนะคะ หมายเลขถัดไปค่ะ หมายเลขสิบสี่นางสาวโชตินภา
สวนสุนันทา
สามปี ส่วนสัตว์สามสิบสาม ยี่สิบสี่ สามสิบห้า ส่วนสูงหนึ่งชื่อเล่นชื่อน้องจิ๊กซอ อายุ ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ ผู้เข้าประกวดในรอบที่สองการศึกษา อุดมศึกษา ความสามารถพิเศษรำไทยค่ะ
การศึกษาค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นปริญญาตรี
ดีครับถ้าถ้าไม้จัดเดี๋ยวจะไปช่วยเพราะว่า หน้าที่จัด เดี๋ยวนะครับช่างภาพสื่อมวลชนเดี๋ยวผมจะให้ไปใกล้ๆอีก อีกครั้งหนึ่งให้บรรดาสื่อมวลชนได้ตัดสินใจ ตำแหน่งขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนนะครับมาเลยครับ ยินดีให้ สื่อมวลชนได้ยนโฉมใกล้ๆได้ พิจารณาตัดสินว่าหนึ่งในสิบสี่สาวงามที่เข้ารอบที่สอง ใคร ที่จะได้ครองตำแหน่งขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชน ของบรรดาผู้สื่อข่าวของจังหวัดสมุทรสาครเชิญนี้เลยครับและก็หันหน้าออกทางด้านนี้นะครับคิดว่าหมายเลขใดสาวงามท่านใดที่จะได้สวยในสายตาของท่าน สมควรที่จะได้ได้รับรางวัลตำแหน่งขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนขวัญใจนักข่าวพูดง่ายๆ ครับคิดอีกนิดครับอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวยังมีสองท่าน
อันนี้ก็จะมองผ่านเลนส์
ยืนชิดเลยครับยืนชิดชิด น้องใบเฟิร์นครับหมายเลขสามสิบสี่ นางสาวยุวพรทรงงามหรือน้องใบเฟิร์นครับเชิญครับ
ค่ะขวัญใจสื่อมวลชนนะคะก็จะได้เงินรางวัล ห้าพัน บาทนะคะพร้อมกับถ้วยนะคะเกียรติยศเบญจรงค์พร้อมกับสายสะพายค่ะ
ครับ ได้รางวัลของขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนนะครับ เออโอเคครับ ตรงๆหน่อยดีครับ
โดยเนื้อพี่น้อง ทำไม จะดำก็ดำทั้งฟ้า เราอีสานมองเมื่อนอนละเมอหมดพอใจเลือดลอยพลอยหา เห็นเป็นลูก น้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม การศึกษาค่ะกำลังศึกษาอยู่ปริ
เดี๋ยวชักเปอร์เซ็นต์
ส่วนสูงค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบสอง กิโลกรัม
นี่คือสาวงามทั้งห้าท่านนะครับที่ได้เข้ารอบสุดท้าย วัดบางปิ้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในค่ำคืนวันนี้นะครับ และก็ อีกสี่ท่านหนึ่งนะครับก็จะมาพร้อมกันที่นี่ที่วัดบางปิ้งในเวลา สิบสองนาฬิกานะครับเวลาเที่ยงตรง
ค่ะ
นะ เราจะได้ทำการแห่ นางสงกรานต์
ค่ะ รางวัลสายสะพายและถ้วยเกียรติยศเบญจรงค์ค่ะ รองเทพีอันดับสามได้รางวัล หนึ่งหมื่น บาท พร้อมสายสะพายและถ้วย
หมายเลขยี่สิบสี่ครับนางสาววิชุตาพัฒน์
ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
อุบลรัศมี น้องจิ๊กซอครับ
สวยงามค่ะสวยงามมากนะคะ
ได้รองอันดับที่สี่นะครับ
ค่ะรองเทพีอันดับสี่นะคะก็จะได้เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะพร้อมกับสายสะพายและถ้วยเกียรติยศเบญจรงค์ค่ะแล้วก็พรุ่งนี้ก็มา
หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับนางสาวชนาการมั่งมี ขอบพระคุณท่านปลัดตุ๊กนะครับ หมายเลขยี่สิบหกครับนางสาวเชษฐินีคงคาสุริยะฉาย
หนึ่งหมื่นบาท พร้อมสายสะพาย
และ
และถ้วย
เกียรติยศเบญจรงค์ค่ะ
เบญจรงค์ค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นจังเลยค่ะเหลืออีกตื่นเต้นค่ะ
ขึ้นกันแล้ว
ก็สองท่านนี้นะครับก็จะได้เป็น
จับมือกันแล้ว
นางสงกรานต์
สวย อ่าทางทางเวทีบอกสวยจริงค่ะ
วัดบางปิ้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแล้วก็รองเทพีอันดับหนึ่งนะครับตำแหน่งเทพีนางสงกรานต์วัดบางปิ้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้แก่หมายเลข
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวเพิ่งบอกก็ได้แป๊บนึง
ตื่นเต้น
แป๊บนึงใจเย็นเดี๋ยวคุยกับอาจารย์นี่ข้างล่าง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ขอโทษค่ะเพิ่งนึกได้เพิ่งนึกได้
เทพีนางสงกรานต์ วัดบางปิ้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้แก่น้องน้องใบเฟิร์น หมายเลขสามสิบสี่ครับ นางสาว ยุวพรทรงงามและรองเทพีนางสงกรานต์ได้แก่หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับเชิญท่านรองโต้งเป็นผู้คล้องสายสะพายแล้วก็มอบมอบมงกุฎนะครับ
คุณภาพครับแก้วจริงๆนะคะสามสายเลยที่เหลือ
ขนลุกเลยอะค่ะ ยังไงนะ
ไม่แบ่ง
ซองอะค่ะซองอะค่ะแบ่งให้พิธีกรค่ะ
ไม่เบี่ยงตำแหน่งให้อื่นเลย สามตำแหน่งเลยเหรอ
สามตำแหน่งเลยค่ะน้อง
ใช่
ว้าย
อาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าถ้าได้สามตำแหน่งจะแบ่งให้เราใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
อ๋อเราทำเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวขอป้ายให้
ของสายมงกุฎช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยนางงามนางงามช่วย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 ท่านรองหน่อยช่วยช่วยเออ
เบอร์สามสี่หนักหนักบ่าค่ะหนักบ่า
ต่ำนิดนึงต่ำนิดนึงอ่ะท่าน
ค่ะสำหรับเทพีสงกรานต์วัดบางปิ้งนะคะ
ผู้ที่สวมมงกุฎให้นะครับก็
ก็จะได้รับ
จะเป็นทีพีนางสงกรานต์
เงินรางวัล สามหมื่น บาทนะคะ พร้อมกับสายสะพายแล้วก็ถ้วยเกียรติยศเบญจรงค์นะคะ
ปรบมือให้กับทีมงานพรจุฬา
ค่ะเดินทางกลับบ้านด้วยความ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ มีอะไรเรียกใช้ได้นะครับพรจุฬาติดต่อได้ที่ป่าด้วนนะครับแม็กกรอพรจุฬาขอบคุณทีมงานครับ